หมูเด้ง
Amazing นภศรปั้นไทย
เออ ก็ lip sync ไปเลย ว้าย แต่ ฉันว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปจะเคาะไม่เคาะกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามากับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ในรอบ National Costume หรือรอบชุดประจำชาตินั่นเองค่ะ เชียร์จังหวัดไหนคอมเมนต์กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันดีกว่าว่าจังหวัดไหนจึงปึ้งอึ้งทึ่งใจบ้างคุณผู้ชม มาแล้ว เพลงมันมาแล้ว อืม อันนี้ชุดของปีนี้ อ๋อ มันจะมีแบบเหมือนปีก่อนๆเขาจะมีเอามาลงมาลำก่อนเนาะ เลิศ ทุกปีมันต้องลำก่อนเนาะ ความจึง
มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
หมูเด้ง
Amazing Thailand กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย
อืม
ให้คนทั่วโลกต้องมาชื่นชมอารยวัฒนธรรมอันดีงาม
กรุงเทพมหานครยกหมดเลยอ่ะ บัตเตอร์แบร์ก็มา
ผ่านชุดประจำจังหวัดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
ไอ้นั้นมาด้วยไอ้ตุ๊กตาชื่ออะไรนะ
ไม่ว่าสถาปัตยกรรมของวัดพระแก้วและวัดอรุณราชวราราม
ชื่อ <laughs> ลาบูบูเออมาด้วย
ราชวรมหาวิหาร
เออ คือคอนเซปต์ของชุดอันนี้เนาะถ้าอยากจะชนะจริงๆอ่ะ
โขนไทยหรือลดพิธี ตัวละทีเลยหมูเด้ง
ก็คือมองเห็นปุ๊บรู้เลยไทยแลนด์
ด้านหลังตัวชุดสุดแสนวิจิตรด้วยลวดลายไทยทองอร่าม
แล้วก็ต้องโชว์คอนเซปต์ของจังหวัดของคุณ
สื่อถึงวัฒนธรรมอันเรืองรองของยุครัตนโกสินทร์ยินดี
ไทยแลนด์ นี่เคาะให้ นี่ Welcome to Thailand อุ้ยเหมือนชุดลิซ่าอยู่นะ ไอ้นั้นไงคอนเป็นลิซ่า Welcome to the Focus Thailand มาค่ะ มาต่อกันดีกว่าค่ะ
มิสแกรนด์ขอนแก่น
วันนี้เชอเอมเหรอ
งูพิษ จากอสรพิษร้ายสู่สถาปัตย
สมัยหน้าที่
จังหวัดขอนแก่น มีหมู่บ้านงูจงอางตั้งอยู่ที่หมู่บ้านโคกสง่า
หมู่บ้านงูจงอาง
ตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพอง ชาวบ้านเกือบทุกหลังคาเรือนจะเลี้ยงงูจงอางไว้ใต้ถุนบ้าน
อืม เมื่อกี้เชียวลิ้นขึ้นมาคาบ
เพื่อจัดแสดงโชว์ระหว่างคนกับงู เป็นกลยุทธ์ของการสร้างรายได้ในการค้าขายยาสมุนไพร จึงมีคำเปรียบเปรยที่ว่า
อืม
อสรพิษที่ว่าร้ายยังต้องพ่ายกับตนคน ร้ายกว่าที่นึก
อืม
ลึกกว่าที่คิด สุดจัดยิ่งกว่าสัตว์มีพิษ คืออสรพิษในคราบ
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้
ออกแบบโดยพิโมทีชม
แก้ว
จันทบุรี
จันทบุรี
ทุเรียนไทยแลนด์
ก็สวยนะเธอ
แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่องวิมานหนาม กับครอบครัวที่ทำธุรกิจสวนทุเรียน
โอ้ เอาเรื่องวิวาหนามาเป็นแบบแรงบันดาลใจเลยเหรอ
หมอ หมอ กูยอมแล้ว กูยอมมึงแล วหมอ
เพราะมีรสชาติเฉพาะตัวและกลิ่นที่หอมยั่วยวน จึงถูกยกย่องให้เป็นราชา
เลิศ
บุรี ชุด
ชลบุรีอันนี้ไง
Enchantress of Truth
ปราสาทไม้อ่ะ
ปราสาทไม้สัจธรรม หนึ่งในสถาปัตยกรรมไม้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก งานแกะสลักที่สะท้อนปรัชญาชีวิต ถ่ายทอดเรื่องราวของศิลปะ ศาสนา
เลิศ
และภูมิปัญญาตะวันออก แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่านี้
อ่า
ถูกถ่ายทอดสู่ The Enchantress of Truth อาภรณ์ที่สะท้อนถึงความงามของ Miss Grand ชัยภูมิ
มาค่ะ
ชุดรถแห่ Miss Grand สาว มาเด้อมาเด้อจ้า
เออ ก็หายไปกันข่าว
มาม่วนกับ Miss Grand สาวจ้า
อืม
ชัยภูมิเป็นเมืองหลวงของรถแห่ โดยเริ่มมีรถแห่ครั้งแรกเมื่อประมาณปีพุทธศักราช
เมืองหลวงของรถแห่
สองพันห้าร้อยยี่สิบ รถแห่หนึ่งคัน ประกอบด้วยเครื่องเสียงกระหึ่ม เครื่องดนตรีชั้นยอด
เลิศ
นักร้องมืออาชีพ ณ บัดนี้
อ้าว
ขอเชิญมาม่วนซื่นโฮแซวกันเด้อจ้า
เอ็ม ทีไอ Sound
ออกแบบตัดเย็บโดย
เอ็มที ที เอ็ม ทีที
ห้องเสื้อสุขโขเชียงใหม่
เลิศ มีไม้ด้วยนะคะซีมีไม้ เลิศ
พรพร ชุดกินรีนาตยามโนรา
มีแกงชุมพร อินเตอร์รีนัตยามโนราก็สวยนะ
เซิร์ดโนราเป็นเครื่องอาภรณ์สวมศีรษะ ลักษณะคล้ายชฎา แต่มีรูปทรงสั้นกว่า มีโครงสร้างทำด้วยโลหะ หรือไม้ไผ่สาน ตกแต่งด้วยการปั้นรักติดเป็นลวดลาย ลงรักปิดทอง ประดับด้วยกระจกสี เซิร์ดที่ผ่านการทำพิธีบูชาครูโนราแล้ว
เลิศ
ถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ใช้ในพิธีผูกผ้าใหญ่ หรือพิธีโนราโรงครู โดยมีครูโนราหรือ ใหม่ ผู้ออกแบบจึงขออัญเชิญโนราถ่ายทอดสู่ชุดประจำจังหวัด
นี่ก็ว่าชุดนี้อาจจะผ่านไปนำเสนอประเทศได้
ออกแบบโดยมิสแกรนด์เชียงใหม่
มาค่ะ อืมโอ้ยสวยมาก
ชุด บุปผชาติล้วนงามตา งามล้ำค่านครพิงค์ เมืองเชียงใหม่ ดินแดนแห่งดอกไม้นานาชนิด
มันนึกถึงไอ้นั่นดอกนางพญาเสือโคร่งอ่ะเออ
ด้วยการประดิษฐ์รถขบวนแห่ ที่ประดับประดาด้วยดอกไม้สดและดอกไม้แห้งนานาชนิด
สวย หวานมากเชียงใหม่ทำถึง
ผสมผสานเรื่องราวของวัฒนธรรมที่เผยแพร่ออกสู่สายตาของนักท่องเที่ยวทั่วโลกทุกปี ที่มีเพียงที่เดียวในประเทศไทย
เชียงใหม่ดอกไม้เยอะจริง
ช่วยสร้างความสุข ความประทับใจ
ดอกไม้ขึ้นชื่อมาก
ดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวมาเยือน
เป็นแหล่งปลูกดอกไม้
อันเป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว
อันดับต้นๆของประเทศ
และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นอย่างดี
แต่ฉันเห็นแล้วฉันนึกถึงนะดอกนางพญาเสือโคร่งมาก
ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อเทพศิลป์บางนา
อืมเออมีดอกหล่นอันหนึ่งไม่เป็นไรอืมใหญ่มาก
มิสแกรนด์ ชุดทิพย์กินรีศรีวารี
ค่ะ
กล่าวกันว่าในอดีตน้ำตกทีลอซูเคยเป็นสถานที่ที่เหล่านางกินรีโบยบินลงมาเล่นน้ำท่ามกลางสายน้ำที่ร่ายรำดังม่านวารี
ในสีวารี
และความอ่อนช้อยของกินรีโดยผสานเข้ากับความทันสมัย
อืม เลิศ
เพื่อให้ยังคงไว้ซึ่งกลิ่นอายของตำนาน นอกจากนี้ เรายังได้นำกระทงกะลา ความงามของธรรมชาติที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว
เล่นใหญ่มาก
จึงได้รับ
อันนี้เห็นนครนายกอะไรเนี่ย
หัตถศิลป์ถิ่นไทยพวน
มะตุมมะปราง
ผ้าทอลายมะยงชิด เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ
ลายมะยงชิด
โดยกลุ่มสตรีสหกรณ์
อ๋อ อ่า
กลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวน
พระทอลายมะยงชิด
ที่สื่อถึงความแฟชั่นเนเบิลที่ดึงความโดดเด่นของลายผ้าออกมา
เออเออ ชอบความใส่เนี้ย ถุงน่องสีชมพู
ผ่านการเล่นสีสันให้
อ่า
contrast กัน
อ่า
Complementary
เลิศ
และใช้การตัดเย็บ silhouette ที่ดูเป็นแฟชั่นล้ำสมัย
เลิศ
ที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์และวิถีชีวิตของชาวไทยพวน
ความหวานเวอร์
สู่งานหัตถศิลป์อันล้ำค่าแห่งจังหวัดนครนายก
ยังไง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  ซาซีแซบดั่งมะยงชิด
วิรัต ตัดเย็บโดยน้ำตาลนภศรปั้นพาณิชย์
เออก็ lip sync ไปเลยเลิศมิสแกรนด์นครปฐม
ชุด ทวาราวดี of the Metaverse
ทวาราวดี
นคร
of the Metaverse
ดินแดนที่ยังดำรงไว้ซึ่งอารยธรรมแห่งยุคทวาราวดี
อืม
อารยธรรมอันยิ่งใหญ่หลายพันปี อันแสดงถึงความเจริญก้าวหน้าของไทย เทคโนโลยีสมัยใหม่สามารถสื่อสารถึงวิถีชีวิตของคนโบราณ
อืมที่หมุนได้นะคะ
อันเป็นต้นกำเนิดของคนในวันนี้
แผงวงจรอ่า The Iron Girl of Tarawadi เลิศ
มิสแกรนด์นครพนม ชุดพนมนคร
สวยมาก
พญาศรีสัตนาคราช รูปลักษณะเป็นองค์พญานาคเจ็ดเศียร
สวย
ประทับพักอิริยาบถ
มันสวยอะเธอมันสวยแบบวิจิตรอะมัน
ลำตัวสามชั้น
มันถึงขั้นว่าวิจิตรแล้วมันมันสวยแบบ
บอกถึงความสงบสุขของจังหวัดนครพนม
อ่ะอีนี่เป็นอีกหนึ่งชุดที่เขา
ที่พญานาคยิ่งเป็นที่ประทับ
เลือกให้ชนะเพื่อที่จะนำเสนอ
รูปทรงเจ็ดเศียรเมื่อรวมกันแล้วรูปทรงจะคล้ายดอกบัว
ประเทศไทยรอบ international อันนี้เคาะเลย
สังวาลที่มิสแกรนด์นครราชสีมา
สวย เฮ้ยสวยนะนี่สวยเลยสวยเลย
ชุด Spirit of เขาใหญ่ in Future World
อ๋อ
ชุดนี้ผู้ออกแบบเล็งเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของภูเขา
เอาเขาใหญ่มาทำเป็นชุดแล้วก็ทำเป็นเขา
สัตว์ป่า
แล้วก็ใส่เนี่ยเครื่องหอยมาความเป็นไทยนิดนึง
พืชพันธุ์ป่าไม้และน้ำตก พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มรดกทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย
เออนี่ก็ ถ้าเป็นนี่นี่ก็อาจจะชุดชุดนี้เหมือนกัน
จึงนำมาผสมผสานกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน
นกกระพือได้ด้วย
ที่มีการแทรกแซงทางเทคโนโลยี
ถ้าเป็นนี่นี่อาจจะชุด
แสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนของธรรมชาติ
แล้วก็มันจะอยู่ในงวงไอ้เนี่ย
กับเทคโนโลยีโดยนำเสนอดอกมิสแกรนด์นนทบุรี
เออ นี่ค่ะ
ชุดพระพายพัดผ่านจุฬาคว้าปักเป้า
นนทบุรี นนทบุรี
นนทบุรีพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ครั้นเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว
อันนี้ก็สวยนะถ้าเป็นนี่นี่ก็อาจจะชุด
ลมว่าวมาเยือนก็เกิดภูมิปัญญาการละเล่นพื้นบ้าน
อาจจะชุดชุดนี้ มีอะไรลูกเล่นบางอย่าง
การละเล่นที่คนไทยคุ้น
ฉันรอดูจะมีลูกเล่นอะไร
ละเล่นว่าว โดยหยิบยกเอาว่าวจุฬาและว่าวปักเป้า
ถ้ามันลอยได้คือมันจึ้งมากเลยนะ
มาออกแบบให้อยู่ในรูปแบบชุดไทยสมัยใหม่ผ่านเส้นสายและลวดลายของว่าว
เออมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเออ
การละเล่นของไทย
ว้าวลอยถ้าเป็นนี้เนี่ยอาจจะชูชุดนี้ด้วย
ที่มีความประณีต ออกแบบโดยอภิพรศรี
เห็นแล้วมัน ไทยแลนด์อ่ะ
ตัดเย็บโดยออกเสื้อพลัง
ปึ้งไทยแลนด์ อ่านาราธิวาส
The Golden Guardian ศิลปะการต่อสู้
เออ
และความสง่างามของเมืองครับ
อู้เป็นจ้า
ได้รับแรงบันดาลใจ้จากศิลปะการต่อสู้
จ้านักสู
ปัญจศีลัตและมวยไทย ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่ง
เออเป็นจ้านักสู้นะคะ
และความสง่างามของผู้สวมใส่ ด้วยโทนสีดำและสีทอง
ผสมผสานมวยไทยกับการเอ่อต่อสู้แบบ
ชุดนี้ สื่อถึงพลัง
ในพื้นที่
กางเกงทรงนักสู้ ช่วยเสริมบุคลิกที่สง่ามิสแกรนด์น่าน ชุด
มีแก่นนา
บูชาวารีสายนาทีแห่งชีวิต
บูชาวารี
แข่งเรือลือเลื่อง เรือแข่งเมืองน่าน
สวยอ่ะ
เอกลักษณ์แห่งเดียวบนผืนแผ่นดินไทย
กำลังคิดอยู่ว่าถ้านี่
จากตำนานขุนนุ่นขุนฟอง
ถ้านี่เป็นแบบองค์กรนี่จะเลือกไหม
บรรพบุรุษของเมืองน่านที่เชื่อว่ากำเนิดมาจากพญานาคเป็นผู้สร้างแม่น้ำน่าน
ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ชูดเพราะมันเห็นแล้วมันไทยแลนด์อ่ะ
มีความศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลจึงเป็นคติความเชื่อมิสแกรนด์บึงกาฬ
มันเห็นแล้วมันไทยแลนด์ มิสแกรนด์บึงกาฬค่ะ
ชุด นาคินีเทวีภูลังกา
นาคินีเทวีสมัยนาคีนาคินีเทวี
ภูลังกา ดินแดนเหมือนลับแลจังหวัดบึงกาฬ
ถ้ำแก้ว
เป็นตำนานอันลือเลื่องเกี่ยวกับศาสนาและความเชื่อ
อืม วาย
มีถ้ำนาคาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันโด่งดัง
อุ้ยนางใส่คอนแทคเลนส์มาด้วยอะที่มันแบบ
ผนังถ้ำ
อาจจะเป็นตาแบบนักล่าอะไรเงี้ยเออ
คล้ายพญานาคลอยขดตัว ถ้ำแห่งนี้ยังมีเรื่องเล่าตำนานเดทลิกประดับด้วยเพชรคริสตัล
เป็นแบบภูภูเขาแล้วแบบเป็นพญานาคอยู่ด้านในเนี่ยว้าย
เพิ่มความระยิบระยับวิบ ให้นางงามดูโดดเด่น ลึกลับ และทรงเสน่ห์
เลิศ
แบบและตัดเย็บโดย นายสถาพรเชื้อแดง
สมัยหน้าขี้มากถ้ำแก้ว
สตาร์บาร์บูติคราชบุรี
มาค่ะ
มิสแกรนด์ปทุมธานี
ปทุมธานี
ชุด ออสตราโลพิเทคัส ประวัติศาสตร์แห่งการเรียนรู้
อะไรเกิดอะไรขึ้น
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
ว้าย
เต๋าแลนด์มาร์คเด่นของจังหวัดปทุมธานี
อ๋อเมื่อกี้คือชุดเอ่ออ่าพิพิธภัณฑ์ที่เป็นทรงรูปเต๋าที่เป็นแบบ
ศูนย์การเรียนรู้ที่ถ่ายทอดความมหัศจรรย์ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือ
เป็นเหลี่ยมๆอ่ะเออของ
ปาลูซี่
ที่เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อ่ะ
โฮมินินเพศเมีย
แล้วมันมีไอ้
ในสกุลออสตราโลพิเทคัส
มนุษย์ปลาลูซี่อะไรเนี้ยอยู่
อายุ สามจุดสอง ล้านปี คือต้นแบบแห่งวิวัฒนาการ
เลิศ
แม้มีสมองใกล้เคียงชิมแปนซี ออกแบบโดยนายจักริน
และพรีเซนต์ดีมาก
ตัดเย็บโดยทัช
เออมนุษย์ปลาลูซี่โพสได้ด้วยนะคะ
แกรนด์ปัตตานี
นี่
ชุด The Golden Heritage of ปัตตานี
มิสแกรนด์ปัตตานี แล้วเพื่อนหัวใหญ่มาก
ทองแห่งปัตตานี
ใบไม้ไหวอะไรคือใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่มาก
ผ้าปาเต๊ะ ผ้าทอที่เป็นเอกลักษณ์ของทางใต้ ที่แสดงถึงศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน มีลวดลายของดอกชบา ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดปัตตานี
ใหญ่มาก
เครื่องประดับที่ดีไซน์เน้นลวดลายโค้งของสถาปัตยกรรมทางแกรนด์พระนครศรีอยุธยา
พระนครศรีอยุธยา
สโนอโยธยาบุษบาอาภาภิรม
โอ
ดอกส้โหนเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สโนอโยธยาบุษบาอาภาภิรมย์
เมื่อปีพุทธศัก ราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม
สวยมาก
พระเจ้าอู่ทองได้ตั้งเมืองขึ้นใหม่ เลือกชัยภูมิที่จะตั้งพระราชวัง เพราะมีต้นสโหนมาก ออกดอกเหลืองอร่าม คล้ายทองคำแลสะพรั่งตา ดังนั้น
มันมีเรื่องราวแล้วมันดีอ่ะอันเนี้ย
จึงนำเอาดอกสโหนมาเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดจึงได้นำมาเป็นไอเดียรังสรรค์การออกแบบชุด
ถ้าเป็นนี่นี่ก็อาจจะเลือกชุดนี้ในการนำเสนอประเทศไทยในเวทีอินเตอร์มาค่ะ
มิสแกรนด์พะเยา ชุด
พะเยา
พญาลวงพลังฤทธิ์
พญาลวงพลังฤทธิ์
พญาลวงหรือตัวลวง เป็นสัตว์ในตำนานที่ปรากฏอยู่ในศิลปกรรมล้านนา
ตัวลวง ชอบไอเนี้ยขาข้างหลังมันไม่ได้ล็อกไว้อ่ะมันขาขยับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้
มีลักษณะคล้ายมังกร และพญานาครวมกัน เชื่อกันว่าคำว่าลวงมาจากคำว่าเล้งที่แปลว่ามังกร จะมีสี่ขาอย่างมังกร มีหู มีปีกและมีเขา
คล้ายๆกิเลนเนาะ
นักกะชลที ยุทธนาวีศรีไกรทอง
เออไก่ทองกับชาละวัน
นิทานพื้นบ้านที่ทุกคนรู้จักในนามของไกรทองและชาละวัน เรื่องราวต่อสู้แย่งชิงหญิงสาวที่ชื่อว่านางตะเภาแก้ว
เลิศ ชอบความเนี่ยงับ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 
และตะเภาทองแห่งเมืองพิจิตร ซึ่งชื่อที่เราหยิบยกขึ้นมานั้น นักกะ แปลว่าจระเข้
เออมีลายทรงลายสักแล้วนะคะ
ชลทีคือสายน้ำ และยุทธนาวีคือต่อสู้บนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์
จึ้งเออแทงเข้าไป นี่งับงับสู้ค่ะสู้
ออกแบบโดย กัญญาพร
สู้ชาละวันสู้ไก่ทองสู้
ศักดิ์และสิริพรทรัพย์กิจ ตัดเย็บโดยห้องเสื้อทลัน
เลิศ
ชุด
ว้าว
เครื่องดำ หูตั้งขนหนา หางเป็นพวงปากแหลม
มิสแกรนด์พิษณุโลก
รักเจ้านาย ซื่อสัตย์ และหวงถิ่นฐาน
พันบางอ๋อพันบางแก้วอาจจะเป็นหมาพื้นถิ่นของพิษณุโลกอะไรเงี้ยเออ
ลักษณะเด่นของสุนัขพันธุ์บางแก้ว มีต้นกำเนิดอยู่ที่วัดบางแก้ว จังหวัดพิษณุโลก
อ๋อวัดบางแก้ว
เป็นสุนัขสายเลือดผสมระหว่างพันธุ์ไทยพื้นบ้านกับสุนัขป่า จนได้เป็นสุนัขพันธุ์บางแก้ว ที่คณะกรรมการสหพันธ์สุนัขนานาชาติ ได้รับรองการขึ้นทะเบียนโลก
เออ represent ดีเวอร์
ให้สุนัขพันธุ์บางแก้วเป็นสายพันธุ์สุนัขโลก
ชาอ๋อชามข้าวหมานึกว่าห้อยอะไรมา
ประจำปีในนามบางแก้วเพลไพร
แล้วที่พุง แล้วพุงนางคืออะไรอ่ะ
ออกแบบโดยนายจักรินทร์ พิมพลา
อันเนี้ยอ๋อเป็นเป็นต้นขาเป็นต้นขาหมา
ตัดเย็บโดยทัชจันทร์
represent ดีมาก ทอง
หวาน
เอออู้อันนี้ก็น่า represent นะอ้าวพี่บอส
ขนมหวานเพชร และสร้างสรรค์อาหารไทย เพชรบุรีจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองแห่งขนมหวาน
เลิศ
เช่น ขนมหม้อแกง ทองหยิบทองหยอด ฝอยทอง ลูกชุบ
เหมือนขนมหวานเนาะ
ขนมตาล เป็นต้น
ชอบความแบบบอสออกมา
ชุดนี้ บอกเล่าความเป็นเอกแกรนด์ภูเก็ต
ภูเก็ต
Sunset at พรหมเทพเคป แหลมพรหมเทพ
Wow.
Sunset at พรหมเทพอ๋อแสงอาทิตย์ยามเย็นแหลมพรหมเทพ
สถาน เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่ผิวน้ำจรดฟ้า ส่งแสงอาทิตย์สุดท้ายให้กลืนหายไปกับท้องทะเล
แต่นำเสนอแบบคาบาเร่อ๋อคาบาเร่กับความภูกงภูเก็ตของความบันเทิงบันเทิง
พาชาวภูเก็ตเข้าสู่ชีวิตยามค่ำคืน ที่เต็มไปด้วยสีสันของแสงไฟ บอกเล่าเรื่องราวและสีสันยามตะวันลับขอบฟ้า
อ๋อสีสัน
ผ่านชุดคาบาเร่ ผู้เป็นตัวแทนของความสวยนี้บีฟลาย
อืม ล่า ขวัญใจแม่แม่มาก ก็เลยคือชอบเลิศ
ฮ่องสอน
แมวสอน
ชุด อภิมหึมามาลัย ชาวม้งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่ทรงคุณค่า
มาหูมาจริง รวมความแบบภาคเหนือมาเลย
และเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยว
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนี้ถ้าได้มีโอกาสอาจจะเลือก ถ้าเป็นนี่ก็จะเลือกมานำเสนอระดับนานาชาติเพราะมันสวยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สวยไม่มองปุ๊บเห็นแล้วมันมีความเป็นไทย
ม้ง มีเอกลักษณ์โดดเด่นโดยเฉพาะเครื่องประดับศีรษะ และเครื่องแต่งกาย ที่มีความเป็นสีสัน มีลวดลายที่งดงาม แฝงไปด้วยความหมาย จึงเป็นแรงบันดาลใจในการแกรนยโสธร ชุด บูชาพญาแถน
พญาแถนเหรอ
ประเพณีบุญบั้งไฟที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ
อุ้ยหล่อนะ
เป็นหนึ่งในฮีตสิบสองของชาวอีสาน
เลิศ กำเป็นวงแขนกำเป็นมัดมัด
ที่ทำกันในเดือนหกเพื่อบูชาเทพยดา
อ๋อพญาแถน
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หรือที่ชาวอีสานเรียกกันว่าพญาแถน หรือเทพวัสการเทพบุตรแถนสั่งให้ฝนตกในโลกมนุษย์
ไอ้ทำถึง มาค่ะ
มิสแกรนด์ระนอง ชุด ทับหลีเซเลอร์
ทับหลีเซลเลอร์
ซาลาเปาทับหลีของดีเมืองระนอง ด้วยสูตรเฉพาะที่มีมายาวนาน
ซาลาเปาทับหลีของดีเมืองนอง
ความนุ่มหอมอร่อยที่กินแล้วลืมซาลาเปาทั่วไปได้เลย
เลิศ
ก่อให้เกิดถนนสายซาลาเปาที่ถือเป็นของฝากสร้างรายได้ ภาพของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ใส่ผ้ากันเปื้อนขายซาลาเปา
นี่สวยนะ เห็นแล้วเข้าใจเป็นซาลาเปา
เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบมิสแกรนด์ลำพูน ชุด
ลำพูน
Twinkling ยี่เป็ง Lantern
อันนี้สวย
โคมยี่เป็งส่องแสงระยิบระยับ
ถ้าเป็นนี้ก็อาจจะชูเหมือนกัน เพราะมันเห็นแล้วมันมันไทยแลนด์มันดูไทยสุด
ระยิบระยับวับวับล้อแสงจันทร์ บูชาพระอรหันต์ใต้แสงจันทร์แห่งแสงธรรม
ไทยสากลมองแล้ว รู้เลยไทยแลนด์
ชาวลำพูนใช้โคมเพื่อให้แสงสว่างยามค่ำคืน
เลิศ
ในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง ด้วยเชื่อความเจริญรุ่งเรือง ชาวลำพูนจะถือ
จะนี่ ยังไง
หน้ากากมีความงามที่แปลกตาดูน่าสนใจ
อ่า
ผสมผสานรูปทรงของตัวชุด
Wow.
เลิศนะ
กับความ สะท้อนกรอบทางสังคมในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป
เออผีตาโขน
ทำให้ชุดผีตาโขน
นี่
กลายเป็นสัญลักษณ์ของชุมชนด่านซ้ายจังหวัดเลย
อันนี้มันจะเป็นการเต้นแบบ ผีตาโขนของเขาอ่ะ
คุณค่าทางวัฒนธรรมที่ยึดโยงวิถีชีวิตความงดงามของผู้คน การมีอยู่และแรงศรัทธา ก่อให้เกิดการอนุรักษ์พัฒนาสร้างสรรค์ให้คงอยู่ตลอดไป
เออ present ดี ชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าสนใจที่จะนำเสนอสู่สายตาชาวโลก
ออกแบบและตัดเย็บโดยอาร์ตอัครเนรมิตศิลป์
อาอัคระนิรมิตสิงห์จึงอยู่แล้ว เลิศ ตึงตื้อดึงตึงอ่ะ
มิสแกรนด์สงขลา
สงขลาอุ้ยนี่แกกรงกรงนกอันนั้นน่ะ
ชุด กระแสเสียงสงขลา นี้ได้แรงบันดาลใจจาก
ฉันไม่รู้ว่าภาคอื่นเป็นเหมือนกันไหมนะแต่ภาคใต้ที่มีเยอะมาก
นกเขาชวา ที่เป็นสัตว์สัญลักษณ์ของอำเภอจะนะ ถึงขั้นปรากฏอยู่ในคำขวัญประจำอำเภอที่ว่า นกเขาชวาเสียง
อืม
สำเนียงสกอม
ส่วนภาคใต้เขาชอบเลี้ยงนกไว้ในกรงไม้อะตามบ้านต่างๆ
วัฒนธรรมหล่อหลอม ออมทรัพย์เด่นดัง
แล้วก็จะมีเออตกแต่งในแนวแนวแนวนี้
ชาวบ้านในอำเภอจะนะ มีความเชี่ยวชาญในการเพาะเลี้ยง และคัดเลือกนกเขาที่มีคุณลักษณะที่ดี ทั้งการเพาะนกเขาขาย ตรงเป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความชำนาญในการทำ
และ present จังหวัดดีมาก
และช่วยสืบสานประเพณีท้องถิ่นอีกด้วย ออกแบบโดยนายทักษิณมาลาลำ ตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลัง
แต่ก็น่าสนใจในการนำเสนอ อ่า
มิสแกรนด์สตูล ชุด
สตูลต้องมากับปลาการ์ตูนนะฮะ
ความงามใต้ท้องทะเลไทย Beauty Under the Thai Sea ทะเลแดนใต้ของประเทศไทยจังหวัดสตูล ทะเลสีฟ้าใส อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแนวปะการัง
น่ารักนะ
เติมเต็มวิถีชีวิตทางธรรมชาติโดยเฉพาะปลาการ์ตูนส้มขาว
นี่จริงๆ สตูลตรังอะไรเงี้ยเอ่อไม่แน่ใจว่า ก่อนหน้านี้มันมีแล้วหรือยังนะแต่น่านำเสนอเรื่องของ
ที่กำลังส่อวิกฤตสูญพันธุ์ ในพื้นที่ฝั่งจังหวัดสตูล
พยูนอะไรเงี้ยเออ
ชุดความงามใต้ท้องทะเลไทย
ที่มีหญ้าทะเลเยอะๆอะ
จึงเป็นเสมือนสื่อกลางเพื่อช่วยให้ทุกคนได้ตระหนักถึงการช่วยกันอนุรักษ์ปลาการ์ตูนส้มขาว
เล
ให้กลับิไปสู่ธรรมชาติใต้ท้องทะเล
ศ อันนี้คือจึง
ในจังหวัดสตูลต่อไป ออกแบบและตัดเย็บโดย
ทรัพยากรธรรมชาติ
เทวานำอินทระทรง
โอ้ my god สมุทรปราการสวยมาก
ในคติโบราณเชื่อว่าบทบาทและหน้าที่ของช้างเอราวัณคือ เป็นพาหนะที่นำเสด็จพระอินทร์ไปยังสถานที่ต่างๆทั้งบนสวรรค์และโลกมนุษย์
สมุทรปราการ พระอินทร์นะคะอัญเชิญพระอินทร์มาเลย อ่า
เพื่อดูแลทุกสุขของชาวโลก
พระอินทร์แผงสอนหรือเปล่า
ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อประติมากรรมช้างสามเศียรจังหวัดสมุทรปราการ
อ๋อมีรัศมงรัศมีด้วยนะคะ
จึงเป็นที่มาในการสร้างสรรค์เนรมิตสิงห์สวงสวรรค์แห่งองค์อินทร์
เลิศพระอินทร์สมุทรปราการนะคะ
ทรงเอราวัณมีวัชระสายฟ้าเป็นอาวุธ
อันนี้ก็น่าสนใจในการนำเสนอนะ
บันดาลความอุดมสมบูรณ์และความชุ่มฉ่ำสู่โลกมนุษย์ สะกดให้
อ่ะต่อ
มิสแกรนด์สระแก้ว
ผีเสื้อ
ชุด
สระแก้ว
กี่หมื่นร้อยพัน มหัศจรรย์ปางสีดา
กี่หมื่นร้อยพันอ๋อ คนนี้ไงที่บัลเล่บัลเล่มาเข้ากองอ่ะ
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยๆ ให้เหมือนผีเสื้อปางสีดา
เลิ ศ ก็บัลเล่มาเลยเออเออ
ผีเสื้อปางสีดาความงดงามและความอุดมสมบูรณ์
เลิ
ที่มีหนึ่งเดียวในไทย
ศ เบสวอนมาเลย
กับเหล่าฝูงผีเสื้อนับล้านที่น่าหลงใหล
บัลเล่ผีเสื้อ เออ
ชวนเพลิดเพลิน
เออ
ถูกถ่ายทอดผสมเข้ากับการเต้นบัลเล่
เออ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  ปึ้ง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 เดอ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 หน้าคือจอยมาก
ที่มีความหวานหยดย้อย น้ำตาลอ่อน ทักษะเฉพาะตัว ความสามารถพิเศษ
ฉันชอบชีอ่ะจริตได้จริตเลิศ
น้องโนเนียมิสแกรนด์สระแก้วสองพันยี่สิบห้า สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือผีเสื้อปางสีดาที่สวยที่สุดในโลกธรรมชาติ
สายตาทุกคู่จงมองมา
ออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อศักติคเนชาตาม
นี่คือผีเสื้อที่ราคาแพงที่อู้
สระบุรี ชุด
ซาลาบูรุ
พระพุทธบาทตักบาตรดอกไม้
ฉันชอบมากเลยชอบดอกไม้นั้น
ประเพณีตักบาตรดอกไม้ของจังหวัดสระบุรี ใช้ว่านางพญาหงส์ทอง หรือดอกเข้าพรรษา
เลิศ
นำมาตักบาตรถวายพระในวันเข้าพรรษา ณ วัดพระพุทธบาทราชวรวิหารจังหวัดสระบุรี
เลิศ
พระสงฆ์จะนำดอกเข้าพรรษาไปสักการะรอยพระพุทธบาท
เลิศ ชุดนี้น่าสนใจในการนำเสนอ เช่นกัน
ดอกเข้าพรรษาเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเคารพนอบน้อมต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในระดับนานาชาติ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ประเพณีตักบาตรดอกไม้
ข้าน้อยเชื่อว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นับเป็นประเพณีเก่าแก่ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้คงอยู่กู้จังหวัดสระบุรี
เลิ ศ
กู้เอกราชบารมีพ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในใจ
มาค่ะ มิสแกรนด์สุโขทัย
แลใส่ลายสือไทย
อุ้ย
ลายสือไทยนี้จึง
คุณว่าแล้ว
เพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้
อักษรไทยลายสือไทย
จารึกในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งโดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ชุดน่าสนใจ
ชุดออกแบบให้ดูทันสมัย มีลวดลายของตัวอักษรไทย
น่าสนใจไม่ชอบ
โดยใช้เทคนิคร้อยตาไก่และพิมพ์ลายให้ตัวอักษรดูโดดเด่น ใช้สีมิสแกรนด์สุพรรณบุรี
อืม อู้
ชุดนางพญาต่อ ตามตำนานเรื่องเล่าขุนช้างขุนแผนเมืองสุพรรณบุรี
ต่อ
เรื่องราวสืบต่อกันมาเป็นเรื่องจริง
อ่านั่นนะคะต่อมาทีเดียว
ซึ่งได้รับการถ่ายทอดความรู้แนวคิดมาจาก
สัญญาณไปเลย
โดยมีจังหวัดแกรนด์สุราษฎร์ธานี
โซราธาเน่
ชุด
โมจิโต
Paradise in Thailand สวรรค์แห่งอ่าวไทย
พาราอินเตอร์แลนด์
สุราษฎร์เป็นเมืองชายฝั่งที่มีเกาะแก่งมากมาย ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกที่คนทั่วโลกรู้จักไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุยเกาะพะงัน
เลิศ ชุดสวย
เกาะเต่า ที่เรียงรายในท้องทะเล ดินแดนสวรรค์แห่งอ่าวไทย
อืม
ชุดนำเสนอถึงมนต์เสน่ห์ของใต้ทะเลที่มีสีสันสะดุดตาผสมท้องทะเลที่เต็มไปด้วยหมู่เกาะ
ก็น่าสนใจที่จะนำเสนอเหมือนกันนะ อ๋อ นี่เป็นปะการังเหรอ เพิ่งสังเกตตรง
ด้วยเทคนิคการนำเสนอแบบใหม่กับการเคลื่อนไหวของเกาะน้อยใหญ่ที่รายล้อมมิสแกรนด์อุดรธานี
เครื่องประดับว่าเป็นปะการัง ใหญ่มาก
ชุด บาดาลประทานพร
เออ ปาราประธานพร
กายะวาจาจิตตัง อหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมา
มาบทสวด
วิสุทธิเทวีปูเชมิ นาคาศรีสุทโธ และนาคีศรีปทุมมา พญานาคราชผู้เป็นใหญ่ในประเทศไทยมีพรหมประกายโลกเป็นที่สถิต
นางพญานาคีเจ้าแม่นาคี
คือวังนาคินคำชะโนด เชื่อกันว่ามีมหาทรัพย์ในดินและสิทธิ์ในน้ำ
อืมเจ้าแม่ดินสิในน้
ผู้จัดทำจึงได้หยิบยกรูปปั้นองค์พญานาคินีแม่ย่าศรีปทุมมา พระชายาพ่อปู่ศรีสุโธที่ลูก
ำเลิศ
National Costume ในค่ำคืนนี้ เริ่มต้นกันที่จังหวัดแรกครับ
ไว้ ฟาแท็กฟาแท็ก
และสำหรับจังหวัดแรกครับที่ผ่านเข้าสู่
ฟาแท็ก
Top ยี่สิบห้า กับ Best National Costume
ฉันว่า
Fast Track ของเราครับแสดงความยินดีกับ
เขาใหญ่
Miss Grand
สระบุรีก็น่าสนใจเขาใหญ่ แล้วก็มหามงก็อันเนี้ยไอ้ขนมหวาน
Miss Grand แพร่
อันไหนอะ ว้าย พูดแต่มันมีรายละเอียดเยอะมาค่ะ
ภูเก็ต
ว้ายภูเก็ต เลิศ แต่ภูเก็ตก็เป็นอีกหนึ่งที่นำเสนอจังหวัดได้ดี ถ้ามุมมองในประเทศนะ ก็อาจจะคัดเลือกในนำเสนอในจังหวัดได้ดี
และสำหรับจังหวัดต่อมาครับที่จะได้ผ่าน Fast Track เข้าสู่
แต่ถ้าจะเอาไปคัดเลือกที่จะนำเสนอประเทศน่าจะเป็น
Top ยี่สิบห้าของเรากับ
นมมากกว่า
Best National Costume แสดงความยินดีกับ Miss Grand
ฉันว่าเลยด้วยอ่ะเลย เลยเขาใหญ่กรุงเทพ เลยเขาใหญ่กรุงเทพแล้วก็ขนมหวานเนี่ย แล้วก็มหามง
Miss Grand กรุงเทพมหานค
เห็นไหม
ร
เลยเขาใหญ่กรุงเทพ เอ้ยมันครบแล้วนี่ ขอนแก่นปะอู้
ลำพู
อู้ เห็นไม่บอกแล้วฉันชุดนางน่าสนใจ
แสดงความยินดีกับ Miss Grand
เขาใหญ่ก็เสียดายอ่ะ
Miss Grand ขอนแก่น
เลย ว้าย รถเชอเอมรถฉันชอบเนี่ยฉันชอบชุดเขาใหญ่
จะมาทำการอัปเดตกับ Top สาม ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดกับ
ว้าวโอ้ชุดว้าวชุดว้าว
Miss Popular Vote ครับ และสำหรับคนแรกที่มีคะแนนโหวตสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอแสดงความยินดีกับ Miss Grand ขอนแก่นครับ
ว้าย
และสำหรับอันดับสองของเราครับ คะแนนโหวตสูงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แสดงความยินดีกับ Miss Grand ภูเก็ตครับ
เลิศชอบความจริงหนัก
และสำหรับอันดับสามของเราครับ
ฮะ
มีคะแนนโหวตสูงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เรียกได้ว่าห่างกันไม่มากเลยนะครับ แสดงความยินดีกับ Miss Grand ลำปาง
ว้า
เน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่า Miss Popular Vote นั้นสำคัญมาก
หลาม ปัว
ที่จะพานั้นผ่านเข้าสู่ Top สิบเอ็ด โดยอัตโนมัติ และการันตีตำแหน่งขั้นต่ำนะครับ นั่นคือรองอันดับห้า
อันนี้คือเป็นยอด
Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า
เป็นยอดที่แบบว่า
นั่นเองครับ
ใครกำลังนำ
และทุกท่านครับ ทุกท่านสามารถร่วมส่งกำลังใจนะครับ ให้กับผู้เข้าประกวดของเราทุกท่านได้นะครับกับอีกสามอีเวนต์หลัก
นี่ว่ากดชาเบลจับมือกับเชอเอม นี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชุดประจำชาติ Miss Grand Thailand นะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดด้วยกันค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบจังหวัดไหนกันบ้าง คอมเมนต์กันมาด้วยซึ่งส่วนตัวมีนชอบอันนี้ขนมหวานก็ชอบเอ่อแล้วก็อีถ้าเราอยากแบบว่าเลือกถ้าเป็นองค์กรนะที่จะเลือกไปนำเสนอประเทศไทยขนมหวานหนึ่งละ แล้วก็เผ่ามงอะไรมหามงอ่ะหนึ่ง แล้วก็มี Amazing Thailand กรุงเทพอันนี้ก็หนึ่งอ่ะจึงละ แล้วก็ทุเรียนก็น่าสนใจนะ แล้วก็มีไหนนะ ยี่เป็งอ่ะ ยี่เป็งก็น่าสน เดี๋ยวนะ อันนี้เขาใหญ่ก็จึ้ง
Costume ของเราทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด
เลิศ
จังหวัดนะครับ
โอเค
และทุกท่านครับสามารถร่วมเป็นผู้ตัดสินนะครับกับรางวัล Best National Costume
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในอี
สนับสนุนรางวัลโดยไฮยาดรเซรั่มวิซีไวเรเซรั่มและ
พี หน้ากับสรุปจะเคาะไม่เคาะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
คอสเมติกได้นะครับ
บ๊ายบาย
โดยการร่วมกด like and share นะครับผ่าน